วิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีนะครับ จะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่าการควบคุมการในเครื่องควบคุมการสตาร์ทมอจักรยานยนต์ เอาใหม่นะอาจารย์ สวัสดีครับ ผมและคณะมาจากเทคนิคเพชรวิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีนะครับ จะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่าเครื่องควบคุมการสตาร์ทรถจักรยานยนต์นะครับ ความเป็นมานะครับก็คือเครื่อง <laughs> ความเป็นมานะครับก็คือทุกครัวเรือนนะครับ ต้องมีรถจักรยานยนต์ใช้อย่างน้อยหนึ่งคันนะครับ ก็คือเราจะใช้แบบไปทำธุระหรือว่าไปจ่ายตลาดนะครับ รถจักรยานยนต์หนึ่งคันนะครับ ก็ประมาณสี่หมื่น ห้าหมื่นถึงแสนนะครับนะครับ แล้วรถจักรยานยนต์นะครับ การควบคุมการสตาร์ทเครื่องของมันเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งขโมยขโมยได้ง่ายมากก็คือเราจะใช้กุญแจผีหรือการทะลวงกุญแจง่ายมาก แล้วก็นะครับจากการสำรวจการขโมยโจรกรรมรถจักรยานยนต์นะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกสิบ ถึง หนึ่ง มกราคม หกสอง นะครับ พบว่ามีการโจรกรรมหรือขโมยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยประมาณ หกพัน คัน เอ้ย หกพัน คดีนะครับ เราจึงได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ของเราขึ้นมานะครับ เพื่อป้องกันการโจรกรรมนะครับ สิ่งประดิษฐ์ของเรานะครับ มีข้อดีก็คือ ควบคุมการทำงานของระบบสตาร์ทรถจักรยานยนต์ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วระบบไฟนะครับ สามารถใช้ถึงเราสั่งปิดไปแล้ว ก็สามารถใช้ได้ปกติ เช่นไฟเลี้ยว ไฟหน้า หรือไฟท้ายนะครับ ใช้ได้ปกติ แต่ว่าไม่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สรุปใช่ปะนะครับ แล้วก็อะไรวะ สิ่งสิ่งประดิษฐ์ที่เราใช้นะครับ มีส่วนประกอบคือบอร์ด เอส ซี วัน จี เอส เอ็ม นะครับ นี่คือช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ทำหน้าที่แบบเราโทร เราต้องโปรแกรมเบอร์ไว้นะครับ เราสามารถโทรได้เบอร์เดียวนะครับ ที่มาสั่งตัด เราก็โทรเข้ามาตัด แล้วก็โทรอีกครั้งเป็นการต่อ แล้วก็ราคาที่ประดิษฐ์นะครับ ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ บาทเพียงเท่านั้นนะครับ แล้วขอสรุปการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ